อ่ะกลับเข้าสู่มูเฟ
มาดูดวงกันต่อ
ครับ
สกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สนับสนุนโดยโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรสามสิบสองชนิดครับ ทานง่ายมีรางวัลการันตีชีวจิตสามปีซ้อน
อ
โอื
ม
้
เยี่ยมไปเลยนะฮะอ่าตอนนี้พี่เธอกำลังคำนวณแหลกลานเลยนะครับ
ครับ
มีมาอีกชื่อหนึ่ง
<chuckles> คำนวณแหลกลาญเลย
ใช่คำนวณแหลกลาน คือเรื่องชื่อนี่ต้องบอกเลยว่าคำนวณแหลกลานจริงๆ
<chuckles> ครับ ใช้หลายศาสตร์นะครับ
นะฮะ โอ้หลายศาสตร์ประกอบกันแบบเยอะมากนะฮะ ถึงได้บอกว่าดูชื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนนะครับ ก็ต้องให้เวลาเอ่ออาจารย์เขานิดนึง
อาจารย์เธอนิดหนึ่งนะครับ
นะฮะ เอ่อทักทายทางไลฟ์สดหน่อยสิเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้คุยทางไลฟ์สดเลยนะฮะ
อา ครับ
สวัสดีคุณพีเจช้างใช่ไหมครับ บอกว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแล้วครับ
อา นี่หรือเปล่าครับ ปีโชคลาภหรือเปล่าครับ?
เอ่อ ก็ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า
ครับ
คุณจาง
นะฮะแล้วก็เอ่อพี่อุ้มนะฮะบอกว่าคุณเธอคะ
ค่ะ
ควรเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ควรค่ะ ทักไลน์มานี่ค่ะ จะบอกว่านี่เลย
อ่า อ่า
จริง ๆ อาจารย์บอกว่าไม่ให้ไอ้นี่นะ คือใครเขาจะให้เปลี่ยนให้บอกเลย แต่ไม่ต้องแนะนำใครว่าให้เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าการเปลี่ยนชื่อเจ้ากรรมนายเวรมันแรงมากๆเลย
อ่า
อ
แรงมาก
ถูก
ืม
ก็เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราวิเคราะห์ให้เขาได้
อืม
แต่เขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเรื่องของเขา เพราะว่าเรารับเรารับกรรมแรงมาก
ใช่ แต่แต่แต่เราจะไม่เชียร์นะ
ถ้าเราไปทักเขา
เราจะไม่เชียร์ว่าแบบเอ้ยเปลี่ยนอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนเราเราจะไม่พูดแบบนั้น
พี่อุ้ม add ไลน์นี้มาจ้ะ พี่อุ้ม add ไลน์นี้มา
เออ
นี่นะคะ หรือว่า inbox มาในมูเฟสนี่ก็ได้เดี๋ยวขอคำนวณให้คุณสุวรรณาก่อน
ครับ ครับผม
ครับ
เขาส่งมา อ่ะมาใครจะ นี่ไง น้องบุ๋ม
สุ
สุวรร
สิบเก้ามีนา
วรรณาอ่าคนนี้ใช่ไหม
ณา บุญ
ใช่
สุวรรณาบุญเนตรนะฮะ
บุญญเนตร
เอาอันอื่นขึ้นมาก่อน กำลังกำลังตั้งตุ๊กตาไขนามอยู่ขอเวลา
อ๋อ ได้ครับ
อ๋อคุณสุ
แป๊บหนึ่งนะคะ
อา
วรรณารอแป๊บนะ
ได้ครับ
อ่ารอแป๊บนะคุณพีถามเรื่องโชคลาภเปิดไพ่เลย
อาเปิดเลยครับ
สุวรรณา
โชคลาภในช่วงนี้นะครับคุณพี ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภใช้ใบเดียวนะครับ ช่วงนี้นะครับยังไม่ควรเสี่ยงลงอะไรนะครับ เพราะว่ามันเหมือนจะดี แต่มันจะไม่ดีครับ
โอ้
อืม
ไม่เหมาะนะครับ ภาพบรรยากาศดูเหมือนว่าน่าลงทุน น่าลองเสี่ยง แต่จริง ๆ แล้วช่วงนี้ยังไม่ควรเสี่ยงนะครับ
น่ากลัวอยู่นะมีมีดปักหลังเลยเออ
น่ากลัวใช่ครับ เดี๋ยวจะเป็นภาระติดพันอยู่ตอนภายหลังนะครับ
นี่มาอีกท่านแล้วการเงินเอ่อคุณลิสาลินอ๋อ
ริ สาริน วันพุธกลางคืน
วันพุธกลางคืน
ครับ
การเงินเป็นยังไงบ้าง
การเงินใช่ครับพี่กบ
อ่ะเปิดไพ่เลยเพราะนี้เขาไม่ได้บอกเวลามาพี่ก็ไม่รู้ไง
ได้เลยครับ อ๋อยังไม่บอกเวลานะครับ
เออพี่ก็ไม่รู้
การเงินในช่วงนี้นะครับสำหรับคุณลิสาลินนะครับ การเงินช่วงนี้นะครับอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เหมือนอาจจะต้องลงทุนก่อนนะครับ หรือว่ารอผลกำไรในอนาคตนะครับ แต่แน่ แน่ แน่นอนนะครับว่าให้รออีกนิดนึงนะครับ เพราะไพ่ขึ้นมานะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างดีในอนาคต
อ่า
แต่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องรับกรรมนะครับในผลของกรรมที่ทำมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าวิบากกรรมจะหมดแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากนี้ครับ
ครับผม อ่าไลฟ์สดบ้างดีไหม
อ่า ไลฟ์สดเลยครับพี่กบครับ
คุณดุสิตนะฮะคุณดุสิตโซนปทุมถามมาการงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ อ๋อ
ชื่อคุณเอ็มนะฮะ
คุณเอ็มนะครับ
อ่าดูซิการงาน
การงานนะครับ อา ได้ไพ่นี้นะครับ ผมชอบไพ่นี้มาก การงานในช่วงนี้เหลือเชื่อครับหมายความว่าเหมือนจะ
ทำไมครับ
คนอาจจะคิดว่างานเนี้ยไม่ค่อยดี แต่พอเขาจับปุ๊บทำปุ๊บกลับกลายทำออกมาได้ดีครับ
เออ
อื
โอ้โ
อา
ม
ห
แต่ว่าอาจจะมองว่างานที่ตัวเองทำเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้านะครับแต่
ครับผม
ให้มองเอาไว้นะครับว่าในระยะยาวจะมีเกณฑ์ก้าวหน้าครับอาและที่สำคัญคือมีบริวารคอยช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ บอกในเรื่องของตำแหน่งบริวารครับ
อ่า
โอ้ จริงๆ การงานนี่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับพี่กบครับ
เออเยี่ยมเลยนะฮะเอาสิฮะจับยามมาแล้วครับ
ครับ โอ้คนนี้มาแล้วครับ
สิบสามจุดสามศูนย์
นาฬิ
เกิดวันพฤหัสค่ะ
สองเมษาสองห้าใช่ครับ
สองเมษายนปีสองสี่ค่ะ จะหมดอ้าว
จะหมด หมดจริงๆนะครับ
<laughs> มันยังไงจะหมดอะไรแต่
<laughs>
หมดหนี้ไหม
จะหมดแล้วตามด้วยหอหีบนี่น่าจะหมดหนี้ป่ะ
หมดหนี้
หมดหนี้หมดหนี้ครับ
เออจะหมดหนี้แล้วคำถามคือยังไงต่อจะหมดหนี้ภายในปีนี้ไหม
อ่า จะหมดหนี้ ใช่ครับ จะ ใช่ครับ
หรืออย่างไรอย่างนั้นหรือเปล่าฮะอ่าพอดีข้อความมาไม่ครบไง
มาไม่ครบครับ
เอออ่ะ
หมดจริงๆด้วยนะครับ จะหมดแล้วหายไปเลย
อ่ะอ่ะดูให้ดูให้เอาเป็นว่าสมมติสมมติถามอย่างนั้นละกันเพราะคิดว่าน่าจะอย่างนั้นแน่ๆ
ได้เลยครับ ใช่ครับหมดหนี้หรือเปล่า ครับ
นะครับจะหมดหนี้ภายในปีนี้ไหมเนาะ
ครับ
อารมณ์นั้นนะฮะดูซิตกอะไรบ้าง
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
อัตตะอลิสุภะยังฮะ
ยังไม่หมดใช่ไหมครับ
ยังใช่ถ้าถามถึงภายในปีนี้นะยังยัง
อืมยังคงต้องสู้ต่อไปนะครับ
อืม
นะต้องพยายามต่อไปฮึดๆหน่อยฮะ
ฮึดๆ <chuckles>
แต่ลงท้ายสุภะนี่ก็ถือว่ามีแนวโน้มนะฮะ
อืม
อาจจะหมดได้แต่จะเหนื่อยมากๆเลย
อ
อืื
ม
ม
อืมนะครับแต่ให้ตีเป็นว่าปีหน้าว่ากันใหม่ก่อนดีกว่า
อ๋อ
อือฮึ
เหมือนปีนี้อดทนก่อนนะครับ
ปีนี้อาจจะฝืดๆอ่ะเออนะต้องต้องแบบสู้ๆหน่อยนะฮะ
ฝืดๆเคืองๆนิดหน่อย
ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วการที่เนี่ยข้อดีของการที่เราจับยามดูดวงดูอะไรของเราหรือเปิดไพ่ดูดวงอะไรกันก่อนเนี่ยทำให้เราเตรียมรับได้นะว่าเอ้ยอะไรดีอะไรอ่อนของเราแล้วเราก็จะ
ครับ
ใช
ได้เตรียมตัว่สู้กันต่อโดยที่แบบเหมือนมีทิศทางมากขึ้นน่ะไม่ต้องแบบว่าไปแบบดุยๆงงๆอะไรเงี้ยเหมือนเรามี
ครับ
ถูก
เรามีแบบทางลัดชีวิต
นะ
ที่ดีขึ้นมีคนมาโค้ชให้อ่ะคุณสุวรรณามาแล้ว
อามาแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับคุณสุวรรณาอ่าดูกันเลย
จะเป็นอย่างนี้นะคะสุวรรณานะคะคือเอาจริงๆถ้าเกิดสมมติว่ามาดูชื่อโดยละเอียดกับทางมูเฟสของเราเนี่ยนะคะเธอก็จะแบบดูนามสกุลด้วยเพราะไม่ต้องสอดคล้องกันแต่ว่าถ้าตามนี้เลยก็คือชื่อสุวรรณาน้องสุวรรณาแน่เลย
ใช่ เออ
ครับ
อ่ะอายุน่าจะหกขวบเนอะเพราะว่าปีนี้หกห้าเอ้ยไม่ใช่สิ
อะไร
ห้าศูนย์สิบห้าเนอะคุณสุวรร
เพิ่งเกิด
เออ
ณา
ใช่ครับ
แหม
อาเกิดวันที่สิบเก้าเดือนสามนะคะก็จะอยู่ในตุ๊กตาไขนามเศษสามคำนวณแล้วแล้วก็ชื่อสุวรรณานะคะรวมกันทั้งหมดนะคะค่าอักษรตามทักษะนะคะกำลังดาวก็จะได้ทั้งหมดแปดสิบหกรวมกัน
ครับ
อืม
ได้ห้าเมื่อกี้เลยเหมือนของคุณอุ้มเลยนะคะที่
อืม
เมื่อกี้มาบอกก็คือเป็นอายตนะของยักษ์หรืออสูรร้ายตามนั้นเลยนะคะส่วนมาดูตุ๊กตาไขนามค่ะตกที่
ไหนฮะ
เนี่ยนะคะเขาจะเศษสามก็ต้องเริ่มนับสามตรงนี้นะก็จะตกที่
ครับ
เอวซ้ายนะคะเอวซ้ายเท้าซ้ายเท้าซ้าย
ดีไหมครับ?
อะไรก็ตามที่ลงมาที่เท้าไม่ดีอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
อืม
มรณะอริอรินะคะ
เออ
มรณะอริอริข้อดีของมรณะอริอริก็คือว่าจะเป็นคนที่มี sixth sense แรงนะคะ
อืม
แต่จะต้องเจอกับเรื่องของการผ่าตัดการสูญเสียการชีวิตที่ไม่มั่นคงต้องเริ่มใหม่อยู่ตลอดนะคะ
เออไม่ค่อยดีอ่ะ
ชชีวิตจะเจอแบบจากรวยไปจนจากจนไปรวยถ้าสมมุติ
ครับ
อืม
ว่าโชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งปุ๊บวันรุ่งขึ้นอาจจะแบบใช้หมดมีคนมาช่วยใช้หรือแบบ
อาจจะมีหนี้ มีอะไรอย่างงี้เซอร์ไพรส์ทีหลังใช่ไหมครับ?
ใช่หรือแบบว่ามีมีปัญหาแบบทุกขลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มั่นคงไม่แน่นอนแต่วันนึงแบบแย่ๆอยู่อยู่ดีปึ้งมีคนเอาเงินมาให้ก็เป็นไปได้ส่วน
ครับ
อริอริเนี่ยมันทำให้ทำอะไรต้องย่ำอยู่กับที่ค่ะอยู่ในถิ่นฐานเดิมไม่ดีเว้นเสียจากว่ามี plan ที่จะไปตั้งรกรากอยู่ในที่ใหม่ที่ต่างประเทศนะคะแต่ยัง
เออ
อ๋อ
ไงก็ตามมันก็ไม่ควรอยู่ในตำแหน่งอริอริชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าอรินะคะ
อริ
นะ
ชีวิตจะมีอุปสรรคมีคดีความสุขภาพไม่ดีจะป่วยต่อเนื่องซึ่ง อายตนะห้าก็ป่วยเก่งอยู่แล้วนะพอมาอยู่ตรงนี้อริอริเนี่ยนะคะจะมีแต่ภาระจริงๆ
ครับ
ครับ
ชีวิตจะอยู่แค่เท้าต้องเริ่มต้นใหม่อยู่นั่นเดินเท่าไหร่ก็เหนื่อยเหนื่อยคนเดียวด้วยนะคะ
โอ้โห
อืมโอ้โฮ
นะคะอันนี้ก็บอกไว้แล้ว
เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะครับ
ใช่แล้วใครอยากจะเปลี่ยนชื่อหรือวิเคราะห์ละเอียดนะคะ
คร่าวๆเนาะ
add ไลน์มาเลยของ
เออ
มูเฟส G A Y underscore P A K A M A S
ครับผม
อันนี้ใช้ชั่วคราวก่อนนะคะหรือว่า inbox มาในเพจ เอฟ บี อันนี้ มูเฟส มาได้เลยนะคะ
อา
ครับ
มูเฟสสะกด
ตามนี้นะคะ
อันนี้คือเราก็วิเคราะห์กันตามศาสตร์เนาะ
ค่ะ
ที่ได้ร่ำเรียนกันมานะครับ
อู้ยากเรียนยากแค่เรียนยังยากอ่ะ
จะจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ที่ตัวท่านนะครับไม่ได้อยู่ที่เรานะฮะ
เก๋ลงเรียนต้องสองรอบสามรอบนะกว่าจะเข้าใจอ่ะ
ครับผมจับยามครับ
ครับ
มา
ภายในปีนี้จะหมดหนี้ไหมคะ ใช่คนเมื่อกี้ป่ะเนี่ย หรือคนละคนกันน่าจะ
อาจจะ
สิบสาม
คนละคน
คนละคนหรือเปล่าครับ
สามเจ็ดคนละคนเปล่าเว
เออน่าจะคนละ
สิบสามจุด
คนละเว
คนเพราะเพราะ
สามเจ็ดครับ
อ่า
มาคนละเวลา
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ อ้าว จัดไป หนึ่งสามเจ็ด
หมดไหมครับ?
เอ้ย หนึ่งสามเจ็ด มันเมื่อกี้นี่ ใช่เลยเนี่ย น่าจะคนเดียวกัน
อ๋
อ๋อโอเคโอเค
เมื่อกี้แหละ
อ
โอเค
เออ รหัสเดียวกันคำถามก็เหมือนกัน
รหัสเดียวกันนะครับ
อือฮึ
น่าจะคนเมื่อกี้แหละ แต่ว่าข้อแต่ว่าข้อความเพิ่งมาไง
อ๋อ ตอนแรกเขาตกหล่นไปนิดหนึ่ง อา
อันที่สองมันจะมาช้านิดนึง
อืม อือฮึ
หายไปยาวเลยนะ
เออนะ เออ มันมาไม่ทัน จะหมดหนี้ภายใน
ใช่ครับ
ภายในปีนี้ไหมจริงๆอะแหละ
อ๋
คำถามนี้จริงๆ
อืม
อ
ด้วย
อ๋อโอเคใช่แหละนะคะแล้วก็
ครับ
อ่ะ
ในช่วงที่อ่ะใครที่อยากจะมีคำถามหรือจะให้ดูเบอร์ดูบัตรประชาชนดูทะเบียนรถนู่นนี่นั่นนะคะสี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดส่งมาเลย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ
วันศุกร์ สองหนึ่งห้าสี่สองศูนย์แปด เอ็ก
ครับ
ครับ
เอ็กเอ็กซ์ นะคะ
อ่า เป็นยังไง
อ่ะ
อาเป็นอย่างไรบ้างครับ
บ้างดูเบอร์หน่อย
จะบอกว่าย้ำแล้วย้ำอีกนะเบอร์ที่ควรเปลี่ยนโดยไม่ต้องดูอะไรใดๆคือศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดสามแปดประมาณนี้
สองหนึ่งห้า
อืม
ไม่ดีเลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็จะมีข้อดีของคนที่ใช้เบอร์นี้คือมีสติปัญญาดีค่ะแต่ชีวิตไม่แน่ไม่นอนนะคะเหมือน
ครับ อืม
ครับ
จะแบบ อารมณ์อ่ะอ่อนไหวง่ายแล้วก็มักจะถูกแทงข้างหลัง แล้วก็เป็นเหมือนมันเป็นดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์อยู่ด้วยกันนะคะสองหนึ่งหนึ่งสองอะค่ะจะแบบ
อืม
ขัดแย้งเหรอครับ
แน่นอนใช่มันจะขัดแย้งกันคือดาวจันทร์เขาก็จะอ่อนโยนหวานแหววดาวอาทิตย์ก็ดุดันอะแล้วเราก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์แบบนี้อยู่ในตัว
อา ขัด ๆกัน
สองขั้ว
อืม
นะฮะ
ใช่
สองขั้ว แล้ว ศูนย์แปด อย่างที่พี่เก๋บอกนะ
โอ้โฮ
ใช่ศูนย์แปดเนี่ยโรคร้ายด้วยนะโรค
ครับ หนัก
ครับ
ร้ายหนี้สินหาเงินเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่
อื
อืม
สามเก้าสี่สี่ห้าสามหก
ม สามหกครับ
เป็นไง
วันอะไรไม่รู้ถ้าไม่ใช่วันเอ่อเดี๋ยวนะ
อา
สามเก้าสี่
เกิดวันอะไรไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าพลังของเบอร์เบอร์นี้ดีมากๆค่ะเป็นคนที่มีพลังในการแบบทำอะไรพูดเร็วทำเร็วชอบพูดเก่งพูดเก่งแล้วก็พูดจาอะไรก็แบบว่ามีหลักการคนช่วยแบบคนช่วยเอ่อเขาเรียกอะไรคนเชื่อถือเพราะว่าเขามีตรรกะและเหตุผลแล้วก็ความรักดีด้วยนะคะมีเสน่ห์ค่ะสาม
ครับ อ๋อดูน่าเชื่อถือ ครับ โอ
ครับผม
หกอ่ะรักกันดี
้
อ้าว ตัดมาดูทางไลฟ์สดนะฮะ
ครับ
พี่แอ๊ะนะฮะผู้ซึ่งผู้ซึ่งถาม
อา พี่แอ๊ดสวัสดีครับ <chuckles>
บ่อยมาก วันนี้ถามมาอีกแล้วนะฮะ
เรื่องการ
สุขภาพเป็นไงบ้างสุขภาพดูซิ
อาสุขภาพ ได้ครับ สุขภาพพี่แอ๊ด
เออ
โอ้โฮ ได้ไพ่ดีนะครับพี่แอ๊ดครับ สุขภาพจริง ๆ แล้วพี่แอ๊ดเป็นคนรักษาสุขภาพอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่วิตกกังวลนะครับ
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกเหนือจากความเครียดครับพี่แอ๊ดครับ เพราะไพ่สองไพ่ขึ้นมาดีนะครับ
เออ อืม
อาจจะเครียดในเรื่องของการงานการเงิน บางทีอาจจะส่งผลในเรื่องของบางทีนอนไม่หลับเครียด
ช่วงนี้
นะครับเครียดสะสม
ช่วงนี้มีเรื่องเครียดนิดหนึ่ง เพราะแกกำลังจะไปผ่าเข่า
อา อ๋อ
อื ม
เออ
ครับ
นั่นแหละ
ต้องเตรียมตัวไว้นิดหนึ่งครับ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้ถือเป็นการฟาดเคราะห์นะครับ ถ้าหลังจากที่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วอะครับ เพราะไพ่นี้มาในเรื่องของการเงิน
เออ
นะครับ มันเหมือนเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้ว
อืม
ก็เตรียมตัวรอในเรื่องของโชคลาภหรือสิ่งดีๆเจ็บตัวไปแล้ว
เจ็บตัวไปแล้วอะมันต้องโชคดีไงตามมา
มันต้องได้ดีอะไรมาสักหนึ่งอย่างครับพี่กบครับ
เออนะครับ อา
มาถึงอีกหนึ่งคู่เลขที่จะแนะนำให้เปลี่ยนทุกคนเลยก็คือหกเจ็ดและเจ็ดหกค่ะเขาเรียก
ครับ
ครับผม
ว่าเป็นเลขพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
อ๋อ
นี่ครับ เบอร์นี้มา
โอ้โ
เลข
เลย
ฮ
น่าชื่นอกตรมจริงๆเบอร์นี้ดีหมดทุกจุดเลย
หกห้าเจ็ดหกเก้าหกหนึ่ง
ค่ะขึ้นมาหกห้านี่แบบว่าอู้เลขคุณหนูคุณนายมีคนสนับสนุนดีนะคะแล้วก็แบบเก้าหกนี่ก็แบบเลขดาราเลยหกเก้าหกนะคะเสน่ห์เมตตามหานิยมจบปึ้งมากๆเลยแต่ว่าพอ
อ๋อวันศุกร์ด้วย
อ้อ
มีเจ็ดหกปุ๊บมันทำให้ทุกอย่างที่เข้ามาทำงานได้ไม่เต็มที่พลังตัวเลขดีๆทำงานได้ไม่เต็มที่
ครับ อืม
ได้เงินมาก็แบบมีเรื่องต้องจ่ายออกไปนะคะข้างนอกดูสดใสยิ้มแย้มแต่ว่าข้างในก็ซ่อนความเจ็บปวด
อื ม เจ็ดหก
หรือว่าเจ็บป่วยเอาไว้นะคะความรักเหมือนจะดีเข้าแบบเหมือนเหมือนประมาณว่าถ้าสมมติเทียบกับในหนังในละครก็เหมือนกับแบบว่าท่านคะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะคุณนายออกงานกับท่านแต่เบื้องหลังก็มีอีหนูอะไรเงี้ยแต่ไม่
ครับ อ๋
โอ
ได้บอกว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นนะ
อ
้
แต่หมายถึงว่าเป็นแบบเป็นเรื่องของ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับ
เอ่อน่าชื่นอกตรมนะคะแล้วก็จะมีปัญหามีมีเรื่องแบบโดนทรยศ
อ๋อ
ต้องระวังมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณ
ครับผม
โอ้โฮ
ด้วยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรสามสิบสองชนิดทานง่ายรางวัลการันตีชีวจิตสามปีซ้อนค่ะ
อา สักครู่ครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ